องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีโดยการนำของท่านนายกสุนทรวิลาวัลย์พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอบ้านสร้าง เที่ยวบ้านสร้างตามวิถีหนีความวุ่นวายดูควายระดับชาติไม่พลาดชิมกุ้งเข้าทุ่งสวนพระองค์ ด้วยเนื้อที่ 88 ไร่บนโครงการสวนพระองค์ตำบลบางแตน มีแปลงนาสาธิต ที่อำเภอบ้านสร้างเรามีพหุวัฒนธรรมวิถีชุมชนที่น่าเที่ยวมากมายตรงนี้จะเป็นแม่น้ำสามสีแม่น้ำปราจีนบุรีไหลรวมกัน สุดท้ายไปสุดที่ตำบลบางแตนแม่น้ำนครนายกมาบรรจบ ไหลรวมกันเป็นแม่น้ำบางปะกงจะเป็นแม่น้ำสามสีนี่คือที่มาของแม่น้ำสามสี ที่ตำบลบางแตนอำเภอบ้านสร้างเรายังมีท่าเสด็จของรัชกาลรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้นท่านเสด็จ ปราจีนบุรีมีพระบรมราชานุสาวรีย์ของท่านอยู่ริมน้ำแม่น้ำปราจีนบุรี ที่ตำบลบางยางเรายังมีแพเปียกเป็นแพวิสาหกิจชุมชนตำบลบางยางบ้านท่าช้างเราจะล่องแพเปียกชิมกุ้งแม่น้ำบนแพล่องไปจนถึงโยธกาเป็นสะพาน ข้ามทางรถไฟ feeling เหรอครับ เหมือนอยู่ กาญจนบุรีแต่ด้วยระยะทางเพียง 80 กิโลเมตร 1 ชั่วโมงจากกรุงเทพใกล้มากเรายังมีสอนสิริ ฟาร์มควายไทยเรามีควายพื้นเมืองเรามีควายไทยแท้ระดับประเทศตัวละ 50 ล้าน 70 ล้านที่นี่เป็นที่ส่งออกและผลิต ลูกพันธุ์ควายผลิตภัณฑ์จากนมควายอาหารจากควาย เรายังมีที่พัก ที่มากมายหลากหลายมิติมีลานกลางเต็นท์มีที่พักรีสอร์ทมีโรงแรม หลายแห่งในอำเภอบ้านสร้างเรายังมีวัดบางกระเบาซึ่งเป็น พระอารามหลวงเป็นตำนานของหลวงพ่อจาด พระเกจิสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เรายังมีโบสถ์ วัดใหม่โพเย็นและวัดกระทุ่มแพ้วที่เป็น โบสถ์และศาลาการประเรียนเป็นไม้สวยงามมาก เปิดรับนักท่องเที่ยวเรายังมี ผลิตภัณฑ์จากกุ้งแม่น้ำสดๆเรามีกายศาสตร์ ด้วยความพร้อมของอำเภอบ้านสร้างเรามีผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกเป็นโอท็อประดับประเทศเราแปรรูปมาทำกระเป๋าทำเสื่อทำรองเท้าทำวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆสวยงามมากเรา บ้านสร้างเรา เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดลำดับต้นๆของประเทศไทยเราจะมีสินค้าแปรรูปจากผลิตภัณฑ์โอท็อป ปลาและกุ้ง มาจำหน่าย และก็ออกบูธเรายังมี ฟาร์มปลาคาร์ฟซึ่งเป็นปลาคาร์ฟราคาบ้านๆซึ่งราคาหลักร้อยรีสอร์ททั่วประเทศไทยมาซื้อปลาคาร์ฟที่นี่เพื่อเอาไปตกแต่งรีสอร์ทเราพร้อมครับ บ้านสร้าง สร้างสุขเชิญมาเที่ยวอำเภอบ้านสร้างกันครับ